เอายืนขึ้น
มุ่งมั่นทำจริงทำต่อก่อกันใหม่ทีมรักคลองสามดร.วิระศักดิ์ ฮาดดา
อ้าวหนึ่งสองสาม
ของแท้ นี่ก็เรียกของแท้
มีไมค์ที่นี่
ท่านได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน นะครับชาวคลองสาม ว่าให้มาดำรงตำแหน่งนายก อบต.คลองสาม ตอนนี้อยากจะฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนและอยากจะพูดถึงอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนชาวตำบลคลองสามตั้งแต่หมู่1ถึงหมู่16นะครับ ที่ไว้วางใจให้ทีมรักคลองสามนะครับตั้งแต่หมู่1ถึงหมู่16สมาชิกหมู่1หมู่16และคณะบริหารนะครับ เข้ามาบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามอีกวาระหนึ่งครับ แล้วก็ผมมั่นใจว่านะครับคะแนนทุกคะแนนนะครับจะเปลี่ยนเป็นผลงานกลับสู่พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนครับ นโยบายที่ได้แถลงไปที่ให้ไปกับพี่น้องประชาชนจะต้องทำอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับว่าผมเคยบอกว่า คลองสามพัฒนามาไกลแล้วแล้วเราจะต้องไปต่อครับ เรา จะไม่หันหลังกลับมานับหนึ่งใหม่ เราจะต้องไปต่อ พัฒนาความเจริญของอบต.คลองสามเนี่ยให้เจริญต่อไปเพราะตำบลคลองสามถือว่าเป็นตำบลที่ใหญ่ที่สุดในระดับประเทศดังนั้นเมื่อเป็น ใหญ่ในระดับประเทศเราจำเป็นที่จะต้องเอาทีมที่มีประสบการณ์นั่นก็คือว่า ทีมที่เราเคยทำมาแล้ว แล้วเราก็จะทำต่อ แล้วเรามั่นใจว่า นะจะนำพาตำบลคลองสามเนี่ยไปสู่ความเจริญได้อย่างแน่นอนครับ นะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่หลั่งไหลมาให้คะแนนทีมงานของรักของสามตั้งแต่นายกทั้งสมาชิกทุกๆคนครับ ทุกกระดานครับนะชนะ ทุกกระดานครับนะ ถ้า ถ้ามองดูนะก็คือว่าชนะเกือบ 100% ครับนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ ผมเองนะก็ อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะให้ติดตามตามติดว่าสิ่งที่ผมได้เคยให้ไว้ตามนโยบายนั้นจะเป็นยังไง และก็ยินดีพร้อมที่จะรับคำแนะนำจากพี่น้องประชาชนในตำบลคลองสามของผมว่ามีคำแนะนำอะไรนะครับนะ และที่สำคัญที่สุดนะครับว่าคนไหนที่ ให้โอกาสผมในครั้งนี้นะครับพวกผมเองนะก็จะไม่ลืมบุญคุณครับ แล้วจะทำผลงานเพื่อตอบแทนคุณพี่น้องประชาชนชาวตำบลคลองสามของผมอย่างแน่นอนครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับ ท่านนายกครับตรงนี้อยากจะฝากถึงคู่แข่งของเราที่ เราชนะเข้ามาอยากจะฝากอะไรตรงนี้ถึงคู่แข่งบ้างไหมครับ
ก็ฝากท่านอดีตสสนาวินนะครับ ก็ว่าคือการแข่งขันนะครับนะในระบบประชาธิปไตยนะครับ เราก็ต่อสู้กันด้วยวิถีประชาธิปไตยนะครับนะฮะผมก็มั่นใจผมก็หวังว่านะครับคะแนนที่ประชาชนมอบให้กับท่านนะครับ ก็คือเป็นคะแนนที่คิดว่าเขาไว้วางใจนะครับ ผมก็ ในฐานะที่ เป็นผู้ที่ประชาชนให้เลือกมากที่สุดนะครับ ก็ ขอให้เราได้ทำหน้าที่ของเรานะครับ แต่ถ้ามีโอกาสในโอกาสครั้งต่อไปนะครับ ก็ต้องมาทำผลงานนะทำนโยบายต่างๆครับ เพราะว่า เวทีของท้องถิ่นนี้ครับ มันจะต้อง ทำเพื่อท้องถิ่นจริงๆครับนะทำเพื่อท้องถิ่นจริงๆครับ ผมอยู่ท้องถิ่นมาตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีนะครับ ก็รู้ถึงท้องถิ่นว่าเขามีความต้องการอย่างไร ท้องถิ่นอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนอย่างไรครับนะก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านสสอดีตสสอนาวินครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านคงจะมีกำลังใจในการที่จะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนของเราต่อไปครับ
เห็นว่าท่านเลขาจะมอบปีเสียให้ด้วยเหรอครับ
มันนิยม